22 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็มีการ ทำดำเนินคดี แล้วก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ต้องหา จำนวน 2 รายนะครับ ซึ่งยอดสินค้าที่มีการตรวจยึดได้ทั้งหมด 30 ตันประมาณ กรมปศุสัตว์ได้รับมอบของกลางจากกรมศุลกากรเพื่อมาทำลายตามบันทึกข้อตกลงระหว่างกรมปศุสัตว์กับกรมศุลกากรนะครับ ซึ่งวันนี้ ได้รับ มีพยานในการทำลายโดยเป็นปศุสัตว์จังหวัดสงขลานะครับปศุสัตว์เขต 9 และก็ศูนย์วิจัยและบำรุงปศุสัตว์เทพาซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะครับ ให้ความอนุเคราะห์ในการฝังทำลายซากครั้งนี้นะครับ ซึ่งกรมปศุสัตว์จะ ดำเนินการทำลายตามระเบียบกรมปศุสัตว์นะครับโดยการฝังกลบนะครับไม่ต่ำกว่า 50 เซนแล้วก็จะมีการพ่นยาทำลายเชื้อ แล้วก็ฝังมากเหนือจากพื้นดินอีก 50 เซนนะครับตามระเบียบของกรมปศุสัตว์ต่อไปครับ
ฝากถึงประชาชนหน่อยครับ การ ซื้อเนื้อหมูที่นำเข้าแบบผิดกฎหมายนี้ มีกลุ่มเสี่ยงยังไงบ้างครับ
เนื้อหมูที่มีการลักลอบนำเข้าในอาณาจักรของเรานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหมูที่ไม่ได้ผ่านการตรวจรับรองจากกรมปศุสัตว์นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว สินค้าบางรายการอาจจะมีการปนเปื้อนทั้งจะเป็นสารเคมีเชื้อนะครับและก็สารเร่งเนื้อแดง ซึ่งเป็นสารที่มีผลต่อสุขภาพของประชาชนในการไปบริโภคนะครับ ซึ่ง ทางกรมปศุสัตว์โดยท่านสมชวน รัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ ได้ให้นโยบาย อย่างชัดเจนว่าเราจะมีการป้องกันไม่ให้มีการลักลอบนำเข้า แล้วก็ เพื่อป้องกันให้เกษตรกรรวมถึงประชาชนได้รับเนื้อหมูคุณภาพที่ดีที่ใช้ในประเทศครับผม
สำหรับล็อตเนี้ยครับเป็นล็อตใหญ่ในรอบปีไหมหรือว่ามีเป็น
ที่ผ่านมามีการจับกุม2ครั้งนะครับของศุลกากรนะครับกับกรมปศุสัตว์นะครับ รอบที่แล้วประมาณน่าจะประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ เป็น ประมาณ 20 ตันนะครับนำเข้ามาจาก ไม่ทราบแหล่งที่มาแต่ว่าเป็นสินค้าที่ไม่มีที่มาที่ไปนะครับเป็นซากสุกรนะครับซึ่งได้ทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ